กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะใครที่กำลังมองหา เอช อาร์ วี นะครับผมหรือว่าเป็นสาย Honda นะครับผมแล้วกำลังมองหารถใช้งานสักหนึ่งคันที่เป็น เอส ยู วี นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับกับเจ้า Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สองพันสิบเก้า สีขาวนะครับผมใสๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะราคาไม่แพงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของรถคันนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม Daytime Running Light อยู่ด้านล่างนะฮะสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับสีโครเมียมนะฮะแล้วก็ช่องลมด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำนะฮะสวยๆนะครับกันชนไม่มีชนไม่มีขูดนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพาเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โคมไฟสวยครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่เหลืองนะครับผมโคมไฟใสมากๆนะฮะ สวยงามมากๆนะครับรถคันนี้นะฮะ ล้อแม็กนะครับผม เป็นล้อแม็กนะครับนี่นะฮะขอบสิบเจ็ดนะฮะนี่นะครับผมสีโครเมียมตัดดำนะฮะสวยๆแบบนี้ครับเป็นสี two-tone นะฮะ ดอกยางเหลือๆนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ครับลงตัวนะครับผมนี่นะฮะ ดำขาวนะครับนี่นะฮะกระจกข้างครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ล้อหลังนะครับสภาพดิสภาพสวยๆเลยครับรถคันนี้นะครับมีระบบ เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับที่เปิดก็ที่เปิดประตูด้านหลังนะฮะจะอยู่ด้านบนนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังครับนี่นะฮะไฟ แอล อี ดี ฮะสวยๆไม่มีรอยแตกนะฮะ ดูได้นะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ตาโลโก้นะฮะ เอช อาร์ วี นะครับผม เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับนี่นะฮะ บ่งบอกอยู่แล้วครับว่า Honda ต้องเป็น iVTEC เท่านั้นนะครับ มีครีบฉลามด้านบนมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะไฟ เบรกด้านบน พร้อมนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ขนาดโดนแดดนะฮะ ส่องสว่างเป็นประกายเลยนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่าครับผม มาถึงในส่วนของด้านในกันบ้างครับผมนี่ฮะมาเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับผมนี่กุญแจนะฮะกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ กระจกครับผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกออโต้นะครับผมระบบ central lock นะครับแล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะฮะนี่นะซ้ายขวา ตัวปุ่มกดพับปิดกระจกนะฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผม รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับ Airbag เจ็ดลูกนะครับผมเจ็ดใบเลยนะครับปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอนนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับครบนะครับครบวงจรนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ สามก้านด้วยนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้ครับให้ให้อารมณ์แบบสปอร์ตเต็มที่นะฮะนี่ครับมีระบบ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับนี่นะสวยๆแบบนี้นะครับผม ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมเปิดกระโปรงหน้านะครับ รถสวยครับผมนี่นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับใครที่ออกไปนะฮะนี่นะครับ แล้วก็นะครับผมในส่วนหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะครับผมระบบทัชสกรีนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้อง กล้องมองหลังนะครับ กล้องถอยให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเวลาถอยหลังก็จะเด้งขึ้นมาให้บนหน้าจอเลยนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ ระบบเบรกมือเป็นระบบเบรกไฟฟ้าให้นะครับ แผงแอร์ครับนี่ครับสามแถวเลยนะฮะสวยๆแบบนี้ไม่มีล้มนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ พร้อมนะครับผม ส่วนพรมด้านบนนะฮะนี่ครับผมใสๆแบบนี้เลยนะครับผมสะอาดสะอาดอย่างนี้นะฮะ ไม่มีคราบสกปรกนะครับ ส่วนเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังให้นะครับ นี่เบาะเดิมนะครับจากโรงงานนะครับผม มีแอร์แบ็กฝังไว้อยู่ในตัวเบาะให้ด้วยนะครับนี่นะฮะเบาะเดิมนะครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยปรินะฮะสวยๆนะครับ ทั้งคนขับและคนนั่งข้างคนขับนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านหลังกันบ้างฮะนี่ฮะเบาะเดิมๆเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางมากๆนะครับนี่นะฮะเพราะว่ามีด้านหลังนะครับผมเป็นช่องเก็บ ของนะฮะนี่ฮะมีให้ครบนะครับผมเนี่ยรถนี้สามารถปรับเบาะได้นะครับ ปรับในอัตราส่วน หกสิบ และ สี่สิบ นะฮะพับตรงนี้นะครับ กดปึ้งแล้วก็พับลงมาก็สามารถพับได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่วางสัมภาระด้านหลังกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านหลังนะครับผมโอ้ที่วางของกว้างขวางมากๆนะฮะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะแผ่นรองครับสามารถพับครึ่งได้นะครับ เอาไว้วางอุปกรณ์นะครับ พวก ไขควงพวกอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นยางอะไหล่ให้นะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะฮะแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะเดิมๆนะครับนี่ฮะซอกเดิม เดิมๆนะครับ เดิมทั้งคันนะฮะนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์ค เดิมๆเลยนะครับผม ไล่ดูเลยนะหัวน็อตไม่ขยับนะครับผมฝาท้ายเดิมนะฮะ จากโรงงานนะครับผมเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ เดิมๆเลยนะผมถ่ายให้ดูแบบเร็วๆเลยนะครับผม นี่นะฮะข้างนะฮะรถคันนี้ไม่มี ชนนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะครับ ผมไม่มีการสวมกระดองมาใส่นะฮะ เป็นรถเดิมโรงงานนะครับมือเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มาถึงในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องรถคันนี้สวยงามมากๆนะฮะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม ระบบสี่สูบนะฮะนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ถ่ายดูเลยนี่ครับครบๆแบบนี้นะครับผมเดิมๆซอกเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับคานเดิม นะครับนี่นะฮะ เครื่องยนต์นะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ สวยเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหา เอส อาร์ วี นะครับรถคันนี้ ก็น่าจะถูกใจนะครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ซอกเดิมนะครับนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับผม ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะนี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับผมมีตามอกนะฮะยังติดอยู่เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงฮะใหม่ๆแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหา เอช อาร์ วี นะครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปกันครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหา เอช อาร์ วี นะครับ รถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับเจ้า เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับผมราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวนะครับผมสีขาวสวยๆแบบนี้นะฮะ ตกผ่อนเดือนละประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าลูกค้าเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์เอารถออกไปใช้ได้เลยนะครับผมยังไงถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะขอรายละเอียดรูปรถเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ผมเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถ จริงนะครับที่บริษัทก็ได้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับเปิดทำการแต่ เก้าโมงเช้านะครับถึง หกโมงเย็นนะครับผมยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ